คือเอาไว้ชาร์จกับพวก Wireless Charge ของ Apple นะครับ Android ได้นะครับ แล้วก็จะมีตรงกลางนี้ที่เป็นบุ๋มๆลงไปนะครับ ตรงกลางบุ๋มๆลงไปตรงนี้เอาไว้ชาร์จ Apple Watch ได้ สายให้ด้วยนะครับ สายเขาเนี่ยจะซ่อนอยู่ข้างๆแบบนี้ ก็สามารถเสียบปุ๊บนะครับ ก็จะขึ้นชาร์จแบบนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็น power bank ไร้สายหรือว่า wireless power bank นั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นยี่ห้อ MEEGOO นะครับ MEEGOO นะ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็เป็น power bank นะ ขนาด 10,000 มิลลิแอมนะครับผม สามารถชาร์จ wireless นะครับ กับโทรศัพท์ได้นะครับ 2 ระบบก็คือเป็น 3 วัตต์กับ 15 วัตต์เนาะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมา test ให้ชมด้วยนะครับ ว่ามันสามารถชาร์จได้จริงๆหรือเปล่านะครับผมนะครับ รวมไปถึงนะครับตัว power bank ตัวนี้นะครับ สามารถนำไปชาร์จกับ Apple Watch ได้ด้วยนะ ฟังก์ชันนี้นะครับเป็นฟังก์ชันที่ผมตัดสินใจซื้อเลยนะครับ เพราะว่าจุดประสงค์หลักที่ผมซื้อเจ้า power bank รุ่นนี้มาก็คือเอาไว้ชาร์จกับApple Watch ของผมนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันเป็นผลพลอยได้นะ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยสามารถชาร์จ wireless ได้ด้วยนะครับผม ส่วน output นะครับก็จะมีที่เป็นType C กับ USB Type A นะ อย่างละช่องนะครับสำหรับพอร์ต USB Type C นะครับที่เขามีมาให้ในตัวเขาเนี่ยนะครับ สามารถชาร์จได้ 20 วัตต์นะครับ ก็คือเป็นพลังงานสูงสุดนะ แล้วก็จะมีสายชาร์จในตัวให้อีก 1 เส้นที่เป็น Type C นะครับ แล้วก็จะมี USB A นะครับ 15 วัตต์ให้อีก 1 ช่องนะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของกล่องเขานะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ตัวกล่องเขาเนี่ยมันจะเป็นเขียนไว้ด้วยนะว่า P08 ก็แพ็กเกจก็ไม่ได้สวยหรูอะไรนะ ธรรมดามากๆนะครับ เนี่ยแกะมาก็ไม่มีคู่มือไม่มีอะไรเลย แล้วก็เจอ power bank แบบนี้เลยนะครับ ตัว power bank นะครับ มีตรงนี้มีสแกน มีตีมอกด้วย แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับ บอกอยู่บริเวณตัวหลังเครื่องตรงนี้นะครับ นะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์ของ MagSafe ก็คือเอาไว้ชาร์จกับพวก Wireless Charge ของ Apple นะครับ Android ได้นะครับ แล้วก็จะมีตรงกลางนี้ที่เป็นบุ๋มๆลงไปนะครับ ตรงกลางบุ๋มๆลงไปตรงนี้เอาไว้ชาร์จ Apple Watch ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถใช้กับ Apple Watch ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะจะมีปุ่ม 1 ปุ่ม แล้วก็มีช่องเสียบ 2 อันจะเป็น Type C 1 ช่อง แล้วก็ USB Type A อีก 1 ช่องนะครับ เนี่ยเวลาเรากดนะครับ ด้านหลังก็จะมีจอนะครับ บอกเปอร์เซ็นต์แบตพร้อมกับสถานะการชาร์จอยู่ ด้านขวามือตรงตัวเลขนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นเพราะว่ามันยังไม่ได้ชาร์จนะครับ ครับ แล้วตัวเครื่องนะครับยังมีขาตั้งนะครับ สามารถเอาไว้ตั้ง stand แบบนี้ได้นะครับ เอาไว้ตั้งโทรศัพท์ดู วิดีโอดู YouTube เล่น Facebook อะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะ จะมีสายให้ด้วยนะครับ สายเขาเนี่ยจะซ่อนอยู่ข้างๆแบบนี้ นะครับ ช่องนะครับที่เป็น USB Type C ตรงนี้นะครับ กับสายตรงนี้สามารถใช้ได้ 2 เคสเลยนะ ก็คือเป็นทั้ง Input แล้วก็ Output นะครับ ตัว Input ที่ชาร์จเข้าก็ประมาณ 20 วัตต์เช่นกันนะครับ สามารถใช้สายเส้นนี้นะครับ เสียบกับหม้อแปลงแล้วก็ชาร์จได้เลยนะ หรือว่าจะเอาสาย USB Type C มาเสียบตรงนี้ก็สามารถชาร์จได้เช่นกันนะครับผมนี่นะครับ แล้วตรงสายนี้มันสามารถถอดได้อีกนะ พอเวลาถอดออกมาเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมลองแกะให้ดูนะครับ พอเราถอดออกมานะครับ เนี่ยตัวนี้ก็คือจะเป็นสายของเขา แต่สายของเขาเนี่ย ผมสันนิษฐานว่าถ้าเกิดว่าพังไปเนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถใช้สายอันอื่นได้ เพราะว่ารูมันลึกมากนะครับเห็นไหมนะเหมือนกับเขาทำ มาเฉพาะของตัวเครื่องเขานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับนี่นะครับ เวลาเราชาร์จก็คือสามารถเสียบได้เลยนะครับ เสียบกับตัวเครื่องอย่างนี้ได้เลยนะครับ ใช้สายเสียบชาร์จก็ได้ 20 วัตต์นะครับ ตอนนี้ก็ชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ แต่ว่าตัวเครื่องนะครับยังไม่มีรูปสายฟ้าขึ้นนะครับ ก็คือชาร์จแล้วนะ แต่เป็นชาร์จธรรมดานะ ไม่ได้fast charge นะครับ ก็ถอดได้นะครับ มันก็สะดวกนะครับ เวลาเราไปไหนถ้าเครื่องที่ไม่มี wireless charge ก็สามารถใช้สาย USB Type C ตรงนี้ชาร์จได้ นี่ แล้วเวลาเก็บก็คือเรารูด นะครับ ให้ตรงตามขอบนี้ นะครับ แล้วก็กดลงไปแค่นี้นะครับ มันก็จะกลับไปท่าเดิมแบบนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาก็ พอใช้ได้นะ ไม่ได้สวยหรูอะไรมากมายแต่ใช้งานได้นะครับ นี่นะ ทีนี้เดี๋ยวมาลอง wireless charge กันดูนะครับ เครื่องผมใส่เคสด้วยนะ เครื่องผมเป็น 16 Pro Max นะครับ เนี่ย ก็สามารถเสียบปุ๊บนะครับ ก็จะขึ้นชาร์จแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ ตัว power bank ชาร์จขึ้นอยู่แบบนี้นะครับ นี่เราจะสังเกตว่าตัวหน้าจอเวลาที่เขาชาร์จเนี่ยมันจะมีรูป wireless ขึ้น แล้วก็มีรูปสายฟ้าขึ้น อันนี้ก็คือเป็นชาร์จไวนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองชาร์จกันดูนะครับ ตอนนี้นะครับแบตเตอรี่ผมอยู่ที่ 63% นะครับ 63% นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการเริ่มชาร์จนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะจับเวลานะครับ ครับ ตอนนี้เริ่มชาร์จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า 10 นาทีนะครับ แบตเตอรี่จะขึ้นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็จะรู้คร่าวๆแล้วนะว่า เครื่องชาร์จนี้นะครับ จะชาร์จเร็วประมาณไหนนะครับผม ครับ ตอนนี้นะครับครบ 10 นาทีแล้วนะ ขึ้นมาประมาณ 66% นะครับ 10 นาทีเนี่ยจะชาร์จได้ประมาณ 3% หรือพูดง่ายๆนะครับ 1% จะชาร์จใช้เวลา 3 นาทีนั่นเองนะครับ เฉลี่ยแล้วนะครับ 10 นาทีเนี่ยได้ประมาณ 3%เท่านั้นนะครับ ถือว่าใช้ได้ไหมอ่ะ ส่วนตัวผมนะ ถ้าเทียบกับราคาแค่นี้นะ ผมว่าใช้งานได้ดีแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เร็วมากครับ ถ้าเปรียบเทียบก็คือประมาณ 8 วัตต์นะครับ ซึ่งที่ผมเคยใช้ wireless charge อยู่ประจำทุกวันเนี่ยนะครับ มันจะชาร์จอยู่ประมาณ 15-18 วัตต์นะ ถ้าเป็นแบบIQ2 แท้ๆ มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับผมนะครับ ซึ่งตัวนี้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แหละนะครับ ถ้าเราไม่ได้รีบเร่งอะไรก็เสียบแปะไว้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณสัก 2 ชั่วโมงก็น่าจะเต็มแล้วนะครับ 2-3 ชั่วโมงประมาณนี้เนาะก็จะช้านิดนึง แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันใช้ไม่ได้นะ มันใช้ได้อยู่นะครับผมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองกันในส่วนของApple Watch นะครับ Apple Watch เนี่ยเขาจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ สามารถเอา Apple Watch แล้วนะสวมเข้าไปแบบนี้ปุ๊บนะครับ นี่ขึ้นชาร์จแล้วเนี่ยครับฟังก์ชันนี้แหละที่ผมซื้อมาใช้นะครับเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้ชาร์จไวมากนะก็ชาร์จปกตินะครับ นี่ใช้ได้เลยนะครับ เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเงี้ยไม่ต้องมานั่งพกสายชาร์จหลายๆอันนะก็เอา power bank เนี่ยลูกเดียวเลยนะชาร์จได้ทั้ง Smart Watch แล้วก็ Apple Watch ด้วยนะครับแต่จุดประสงค์หลักๆเนี่ยผมเอาไว้ชาร์จ Apple Watch ของผมนั่นเองนะครับนี่นะ ชาร์จได้นะครับ ดีเลย ใช้งานประโยชน์ได้หลายอย่าง แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ นี่ครับ พอดีอันนี้ซื้อมาใช้เองนะครับ แล้วก็เอ้ยมันแปลกดีนะ ไปค้นหามาหลายตัวแล้วนะครับ จริงๆอะผมจะซื้อเป็นสายชาร์จแหละ แล้วพอไปปัดๆดูอ้าวราคาเท่ากับ power bank ตัวนี้เลยนะครับสายชาร์จ Apple Watch เนี่ยนะครับผมก็เลยลองซื้อมาใช้ดูนะครับปรากฏเฮ้ยมันก็ใช้ได้นะ แล้วก็ใช้ดีทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า power bank นะครับไร้สายนะครับ MEEGoo นะครับนี่นะผมไม่แน่ใจว่าชื่อมันอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ ถ้าอ่านผิดต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผมนะครับ ก็เอามาลงนะครับรีวิวไว้ให้เป็นข้อมูลนะสำหรับเพื่อนๆที่กำลัง สงสัยว่าเฮ้ยมันซื้อมาแล้วมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะ เพราะว่าราคามันเนี่ย ราคามันดีมากนะ ไม่แพงเลยนะ แล้วก็ความจุเนี่ยได้ประมาณ10,000มิลลิแอมนะครับ หลังจากที่ผมลองใช้เจ้าเครื่องนี้นะครับ ชาร์จเนี่ยได้ประมาณเกือบ2รอบนะ ผมก็ถือว่ามันโอเคอยู่นะครับ ไม่ขี้เหร่นะ โอเคเลยอะแต่รูปร่างมันก็อาจจะไม่ได้ โดดเด่นอะไรมากมายนะครับเนี่ยนะครับ ก็ลองดูครับหวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ หรือว่าเป็นข้อมูลกับเพื่อนๆที่กำลังมองหา Wireless Charge ที่มันสามารถชาร์จกับ Apple Watch ได้แล้วก็ราคาไม่แพงนะ เผื่อหลงๆมาเจอยี่ห้อนี้แล้วมา search เจอรีวิวผมนะครับ ก็ฝากไว้ให้เป็นข้อมูลนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว